สันแน็คนะครับตอนนี้พาสมมาเล่นกับยายผา ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านยายผาครับ
แม่นสามใบบ่
ยายผาก็
นี่
อะไร
สองใบบ่
ไปเดียวครับ
ตี
แม่งหาสิบไหมนะ
ตี
ยายก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนิดหนึ่งนะครับ ผมซื้อของมาให้ยายด้วยอันนี้ก็คือโอวัลตินนะครับ นี่ ยายบอกซื้อมา6 ห่อนะผมซื้อมา3 ห่อเฉยเลย
ไข่
ผมก็ได้ก่อไฟไว้ครับ อมน้ำนะครับ โอวัลตินนะครับ ลองดู ดู ไฟมันจะไม่ติด
กูสั่ง ไปบ่ กูสั่งบ่เขาเจอ
นี่ผมมาเล่นกับยายผา
ที่จริงมันเสียบมากเลยอีแม่ มันก็ไปกิน
พรุ่งนี้ก็จะมาเล่นอีกด้วยครับ
ไปบางมื้อ เออก็
ก็จะมาเล่นกับแกนะ บ้านแกก็ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณหลังบ้านยายผาเนาะ
มันปัวไม่ได้มาซ่อม20นี่นะ
ฮะ
นี่แต่ซ่อมคนนี้ นั่นก็เขียว
ยายผาก็บางทีแกก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับ ใส่เสื้อปิดด้านด้วยครับ
เป็นยังไงอ่า
เราควรเวลาเราก่อไฟเราควรจะดูให้ดีนะเดี๋ยวมันจะลาม
ซ่อม
นะครับ ผมอยู่ติดกับโรงเรียนนะผมสบายมาก ผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับผม เรื่อยๆนะครับทุกคน
ลองทำอย่างนี้ ก๋วยเตี๋ยวเงินตั้งมองไม่ให้ ไปบอกจะมาฉีดยาใส่งานเจ็บหน้าที่ไหน ขายก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน
ก๋วยเตี๋ยว
ขายก๋วยเตี๋ยว
ยายก็เป็นคนอีสานนะครับก็จะพูด
อยู่มอคือเงี้ยเฮานี่แหละ
บ้านๆนะผม
ออกไปก็เห็น
บ้านยายผาก็จะมีต้น พริกด้วยแล้วก็ต้น
นะ
ใบกะเพราด้วยนะครับ
บอก
อาจจะมืดๆนิดหนึ่งขออภัย พาสมาดูในโรงเรียนด้วยนะครับ เดี๋ยวประมาณช่วงปิดเทอมเดี๋ยวผมจะมากวาดใบสามสานะ และตอนนี้ก็มีคนจ้างผมให้มากวาดนะ
เขาเป็นท้องเป็น
หัวม่วงก็ในผาก็เริ่มแบบ
โอ้
โตแล้วสมด้านบนนะ
ต้องมือปั่นกัน
ในผาก็ ตาไม่ดีนะครับมองไม่เห็นแก่แล้วนะครับ คนแก่ก็ต้อง มองไม่เห็นนะสมถ้าผมแก่ผมก็ต้องมองไม่เห็นเหมือนกันแหละ
เขาก็เปลี่ยนมาแล้ว
นะครับดูด้านบน มะม่วงก็ อีกไม่นานก็จะได้กินแล้วนะครับ กินเดี๋ยวมะม่วงสุกอย่างเดียวนะครับ เราต้องก่อไฟ บ่อยๆครับเดี๋ยวไฟมันจะดับนะ ดูด้านล่างเสร็จนะครับ ดูนะ ได้
ต้มไฟก่อน
อีกร้อนร้อนร้อน ระวังนะ โอ้เสียบตามครับ น้ำก็เริ่มร้อนครับ เราอย่าไปบายนะ วันนี้มากิน อุบัตินกับยายผา ผาจะมาดูในบ้านยายผานะ บ้านยายผาก็ เปิดไฟไว้ตลอดทุกสัปดาห์ทุกเดือนนะ เพราะว่าทำไมถึงเปิดไฟไว้นะเพราะว่าแกมองไม่ค่อยเห็นนะครับถ้า เกิดว่าถ้าแกไปเผลอไปปิดไฟนะครับ ไฟอาจจะช็อตแกเสียชีวิตได้นะครับ แกมาอยู่ก็ ลุกขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ก่อนลูกหลานแกก็ ช่วยเหลือแกเยอะมากเลยนะ เป็นการดูแลบ้านให้แกกวาดบ้านให้แก นะครับผู้ชม บ้านด้านหน้านู้นก็แกก็ ออกไปไม่ได้นะครับลูกหลานแกก็มาชอบมาขอ เงินขออะไรไป ซื้อของนะ หลานแกก็ เป็นบ้านะครับ บ้านหลังนี้ก็จะมีอาการอาศัยอยู่ประมาณ3 คน หนึ่งยายผาสอง ทิดนวลนะครับว่าพี่นวล พี่นวลก็เขาเป็น ร้อนๆนะครับแต่ละวัน แต่เขาก็ดูแลบ้านดีดูชม บ้านหน้าดูเขาถางหญ้านะ เมื่อ ผ่านมาไม่กี่วันสมก็ถางหญ้า เขาดูแลบ้านดี นะครับแล้วก็ เจ๊นางนะครับ พี่นาง นะครับเขาก็เป็นโรคเอดส์นะ ลูกหลานยายผาเขาไปอยู่กรุงเทพหมด ถ้าเหตุที่ไม่มาอยู่บ้านก็มียาย ให้ใช้อยู่นะครับบ้านยายผาก็มีปลวกกินไม้นะครับ ขึ้นบ้านด้วยนะครับเริ่ม น้ำตรงนี้ก็ร้อนนะครับ พาสมเข้ามาดูด้านในกัน เห็นว่ายายผาหุงข้าวครับหุงข้าวนะ ก็จะมีตรงนี้นะอันตรายมากครับ นี่นะครับสว่างมากเย็นอากาศดีมากครับ ตรงนอนยายผา ยายผานอนหนึ่งสองบ้านในก็นอนเหมือนกัน เราสมัครกัน อันนี้ในห้องยายผาสุ ในห้องยายผาสุ ยายนอนตรงไหนวะถ้าสมมตินี่ยายนอนตรงไหน
นี่
โอ้นอนในห้องนี้นะ
วันนี้ออกไปนอนทุน
บ่
เออขี้ข้านเข้าขี้ข้านออก
อืม
เออ
นี่ ปกติยายผาก็ เวลาลำบาก
นี่ล่าง
แกก็จะมานอนด้านนอกนะ
มันร้อนหลายบ่เข้า
วันนี้ผาก็จะมีที่นั่งเล่นครับ
ไอ้น้ำหมอกลงเย็นๆเลยเนาะมันร้อน
โอ้โห
ไปแล้วพักกระตู
นี่ ฟังไม่ใหญ่ ก็ต้องประคองยายผามาด้วยครับ
สิปิด ใช่ปะ
นี่ได้โอเค
ได้สิปิด
อุ้ยมองได้มองไม่ใหญ่
โอ้ เอ๊ะ
ด้านบนครับเขาก็มีการเอาพวกอะไรออกนะ ไปเดี๋ยวพาสมไปดูข้างนอกกันนะครับ จะมีทุกอย่างสมในบ้านนะ เหมือนว่าเขาย้ายตู้ย้ายพวกนี้นะ ดูตรงนี้นะผม ที่เราก็ออกมา
หากระสอบไป กระสอบกับน้ำตา
ไหนที่ใส่
กระสอบกับน้ำตาน้ำตานี่นะ เปิดแล้วก็เอามือจก นี่ เห็นไหม กระสอบ กระสอบก็น่าอาบ มีบ่สองนะ
นี่นะครับยาย
บ่มีกระพุ่นมันพุ่น
น้ำตาลตัวใดวะยาย
น้ำตาล
กระปุกได้น้ำตาลเด็ก กระปุกได้น้ำตาล
กระปุกงานเตี้ย
บอก
เออ
อันนี้เจอสอนมัน
เตี้ยบ่สูงเด้
แต่เตี้ย แต่เตี้ยนี่วะ นี่ยายนี่วะ
เปิดแล้วก็เอามือจก
เดี๋ยวลองชิมเดี๋ยวลองชิมดูจัง
เอามาจี้ลง เปิดแล้วก็มาจี้
ไอโอดีนนะครับเกลือนะ
เห็นบ่
ไม่ใช่
เห็นแล้ว
ไม่เห็นตัวไหนวะ อันนี้เกลือครับ
ปุกเตี้ยนะกระปุกสูง
เห็น
เตี้ยงาน เปิด
นี่ใหญ่แน่แน่แน่ใหญ่
เปิดแล้วก็เอามือจก
นี่
มันเรียบ
นี่แม่นว่าใหญ่ แม่ เอา อันนี้ตาลครับตาลนะครับน้ำตาล ยายชิมดูสำเร็จ น้ำตาลอันนี้น้ำตาลนะ
น้ำตาล
เค็มเลยของกูเลย
นั่นเลยอ่ะ
ชิมนะ
ยาสี
ข้างนอกตรงนี้น้ำก็ร้อนสม ร้อนเรียก
ไม่ เอาปิดมันแดง มันทีนี้ได้ไปเอาตะกร้อ ออกไป
พาสมันกินมามันตีนกัน ก็นั่งเล่นกับยายผาประมาณ ไม่กี่นาทีนะผมก็จะ หาแกก่อนแล้วนะครับ ก็ใช้น้ำตาล โอเคตอนนี้น้ำก็ร้อนแล้วนะ เหนื่อยมากสม ละวันนะ วันนี้ร่างกายผมก็ไม่ค่อยที่จะดีนิดหนึ่ง นะครับ บางทีก็จะอยากอ้วกก็มีนะครับปวดหัวก็มีครับ ผมก็มันก็เป็นไข้มาประมาณ 2-3 วันนะ ไม่สบาย จะเป็นพวกสิ่งที่ ยายผาใส่กรอบไฟนะ จะมีพวกเศษขยะนะ ไปตั้งหม้อก่อนนะ หม้อก่อน นี่ผ่าบ่ใหญ่แต่มาจับมันนะ ผ่าไม่ผ่าป่ะ แต่มาจับมันนะ
โอ้ยหมอโอ้ย นั่นเด้อผ่าขี้ริ้วนั่นเด้อ ไปจับหมอ ปง ให้เราไม่เนาะ
โอ้ย
แม่น้ำห้อนนะ
ห่อนแล้วครับ
เอาลงไปแล้วตรงนี้ นี่
กีตอนนี้เราก็
ลงปาก
น้ำร้อนนะสมร้อนเรียบร้อยนะสม เดี๋ยวเราจะมาส่ง หาคนกินกันนะสม ก็จะไม่แก้วผมแก้วยายผาสม เดี๋ยวหาแก้วสำรองมาตั้งไว้ก่อนสม สองยุ่งยากหน่อยนะ วันนี้ก็ถือว่ามาเล่นกับยายผา1 วันนะครับ เราจะส่งให้ยายผาด้วยครับ ยายผาจะมา ด้านในนะ
นี่
เอามีไหมยังบอก เอา
นี่เลยบอก
แกะได้แล้ว
เอ๊ะ
แกะได้แล้ว บ่ต้องเอามา ยายผาหามี นะครับเท่ากันนะเห็นไหมครับ ด้านไหนนะ เดี๋ยวจะเอาน้ำใส่ นะครับจะเอาน้ำใส่นะ อันนี้เป็นน้ำตาลครับ เราจะเอาน้ำตาลใส่ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความหวาน ให้ยายผาด้วย ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวมันจะหวานเกินไป ยากมากครับ น้ำยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ อันนี้เป็นของผมนะของผมนะอันนี้เป็นของยายผาสม จะให้ยายผาตัวไหนดีวะสม คุณจะเลือกว่าให้ยายผาตัวไหนดี ยายผาผมจะยายผาเลยนะ เดี๋ยวเอา โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวหนึ่งครับไปหาก่อน โอเคตอนนี้เราก็ ชงเสร็จแล้วนะครับ ว้าวสวยๆมากเลย น้ำไม่ค่อยเยอะนิดหนึ่งนะครับเราต้องใส่น้ำมันเยอะให้มัน
ใส่น้ำจังไดเนาะนี่บ่ทันได้
เอา นี่ของใหญ่
ใส่น้อยๆก่อนเด้อ เคยส่งบ่ล่ะ
เฮ้ยครับ
โอ้
โอ้ใส่ชงไหม
ช่องไงตะกี้ช่อง5 บาท
บอกร้านใด
เอาร้านไหนก็สร้าง
บอก
ตอนนั้นตอนนี้มัน
เออแมนแต่ก้อนหาบาท
เออ ตอนนี้
เราก็เก็บอันนี้ให้ยายผานะ
ช่อง10 บาท
ยายผาแกะก่อน
นั่น จักมันตัวจักมันใส่บ่ที่เรา ช่อง20มันว่าโอ้ย ใส่ละช่องอีกสองอันโอ้ยค่าน้ำมันรถอีกค่าน้ำมันคนอีก มันสิได้กินบ่ฮู้เลย เอาไป
โอ้ยยาย้
โอ ย อีพ่ออีแม่
โทษได้ยาย เกือบ
โตเอามาไว้พี่โอ้ยเฮ็ดจังไดมันสิได้กิน
เออ มันหกแล้วมันหกนะเอาให้ยายผามา
พอ
เอายาย ใส่แล้ว ระวังได้ยายระวังได้ จับจับจับ
แล้วก็ใส่
ระวังได้มันทีลงมา ผมได้ทรงใหม่สม รู้อะไร ได้ทรงใหม่คือ มัน
เอา ที่นั่นมันสิเฮ็ดกินแล้ว
หวานบ่สีเมืองใหญ่หวานบ่ มันหวานบ่
ใส่แล้วก็ชอบ
นั่น เอาแล้วแล้ว
นะ
เอา
แต่ก่อนมันบ่ได้ออกมาบ่
โอ้ครับ
ออกมาสองอันก็ ออกมาดูอันนี้
ใส่ซ้อนใหญ่
เออ
ของยายเอาช้อนยาวกันเดี๋ยวช้อนสั้นมันจะอันนั้นนะ
เออ เดี๋ยวเอากระสอบมาทั้งสอบนะ สอบมา
อืม
เออ
อยากกิน
เอากระสอบ
อยากกิน
เธอถิ่นไปซ่องมัน ซ่องมันสิน้องมันจะกินซ่องน้อง
หวานบ่ใหญ่ยัง
ยังมาทำแบบนี้ ขึ้นไปซ่อนเอาได้ใส่ปากก็ถือ พอดี น้องงานผู้เย็นก็กินก็ได้
หวานบ่ใหญ่ พอดีป่ะ โอเค ของผมยังไม่ได้ชิมนะชม ลองชิมดู แล้วป้ามันนั่งไป
เอารถมาบ่ เอารถมาบ่
ฮะ
เอาจักรยานมาบ่
ผมมาแบบจอดอยู่ หลังโรงเรียนเลย
เอามา
เรียนอย่างก่อน
ปกติมันแหลมปกติเฮ็ดบ่
ฮะ
บ่ได้โรงเรียนมันสิเฮ็ดบ่อีแหลม ที่พาไปกินอยู่บ้านคอกนะ
เอ๊ะโมแน่วะ หวานสมหวานหวานนี่อร่อยดีสม ฝีมือข่อยแซ่บบ่ แซ่บ <laughs> นี่
กินอย่างนี้
<laughs> พาสมาดูยายผากันคุณผู้ชม ยายผาก็กำลังกินสม
ปันทางนี่ ทั้งนี้กับนั่นมันอยู่หนึ่งปันทาง
ค่อยๆกินก็ได้สมเดี๋ยวมันจะลวกปากนะ
บ่ได้ลงเรื่องก็เลยไปถือไปลงไปอยาก ถือไปปั่นข้อทอง
เดี๋ยวใส่หมวกคุณผู้ชม ไม่ใส่หมวกไม่ได้นะ
ฉันไม่ได้
เนี่ยบิชแน็กตัวจริงสม
ถือไปปั่นทาง เดี๋ยวคนเฮ็ดกับเบิ่ง
ต่อกัน เดี๋ยวเรามานั่งกินชิวๆตรงนี้กัน สมัยก่อนตรงนี้จะชอบมาเดินเล่นมากครับ มานั่งเล่นมากตรงนี้นะ ไอ้ผากินหมดไวยิ้มหายกวนผมเลยนะ ผมยังกินไม่หมดเลย ว้า
ต้อง กินไหม น่าไปซื้อให้ที่
เดี๋ยวน้ำจังไดใหญ่
นั่นให้ อ่ะ
โอ้โหต้องทำอะไรให้ใหญ่วะเนี่ย
ว่าไก่โอ้จริงไก่โอ้จริง เพราะว่าอีนี่เขาไม่ได้เบิ่งเรื่องเขาบอกขายพวกนี้เขาสิขาย
อืม
บอกขาย
อะไรนะ
ติดรถไปเบิ่ง อีแหลม อยากให้เขาพัดเขาคุ้มมูจังมาฮอด
อืม
บ่ต้องไปรอ มาอยู่พี่ก็บ่ได้ยินเขาเอิ้น พักเขา
บอกผมนะ
โอ้ย พักเขา
มือผมนะครับ
มันอยู่เบิดมันบ่อยู่ในธนาคารเลย มันจังสั่นก่อน
เดี๋ยวตอนนี้กี่โมงแล้วครับ ตอนนี้9 โมงครับ ปกติเครื่องดื่มตัวนี้เราต้องกินในช่วงเช้าแล้วก็ ในช่วงเย็นก็ได้ครับกินตอนไหนก็ได้นะ ตอนแต่ให้กินตอนเช้ามันนี่จะอร่อยครับ หวานมากครับ ไม่ใช่เรากินกาแฟนะ นี่ถามว่าคนจนเหมือนกันนะผมก็คนจนเหมือนกันนะแต่ก่อนนะ แต่ก่อนผมอยู่กับยายโบราณ2 คนนะ ตอนนี้ก็ ยายผมก็เสียเนาะ เรียนมากสม ทั้งหวานทั้งเรียนมากเลย
เตาอยู่นี่บ่ เตา
บ่ครับเดี๋ยวปุ่น
ออกไปแล้ว
ไปไว้หมอง เอาไว้หมองเก่าเหรอครับ
ไว้มอง
เหตุผาบอกว่าต้องไว้ตรงนี้ครับ บอกผมนะ ว่าไปไว้ที่เดิมนะ
ยกกับพี่ลงพันสองคนทางบนต้นโตยก
ขอโทษนะ
มีกำลังแต่คนกระสอบมีกำลัง
มันบ่เบาอย่างได้ใหญ่ บ่เบาอย่างนะ
อุ้ย นั่นแก้วได้แล้วมันยกบนทน
นักนี่ โอ้แก้วนะ
แก้กับแม่บักดน โตยก
โอ้แม่ลุงดนนะ อร่อยมากครับ
เอาไปแช่ไว้นะ เอาไปแช่ไว้ในกะละมัง นี่ไอ้ซ่อนนั่นนี่เห็นบ่ ไอ้ซ่อนยาย
ก็เห็นแล้วโอ้นี่
เอ๊ะอุ้ย
แซ่
เออแช่ไว้
สำคัญยายผาก็ถือว่า
เดี๋ยว
สวยงามดีอันนี้ก็ทาสีใหม่กับสีชมพูนะที่ผมถ่ายรูปแบบหลายๆคลิปนะ ดูใบสามสายก็ง่ายมากเวลา หล่นลงมาก็มาตกใส่ตรงนี้นะ ทำให้ยายผากวาดแล้วก็เก็บตรงนี้ง่ายมากเลย นี่ก็จะถ่ายไว้เพื่อความทรงจำเฉยๆนะ ถ่ายไว้เพื่อความทรงจำนะเผื่อไม่ได้เจอยายสม อะไรถึงยายก็เนี่ย ไปไม่นานก็จะกินมะม่วงตกด้านบนนะ มะม่วงก็ ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะด้านบน รอกินแต่ผลสุกมันนะครับ อีกหลายเดือนอยู่นะครับไปกินผลสุกมันนะ เดือนนี้ก็เดือนกุมภานะ อีกไม่กี่เดือนก็จะสงกรานต์แล้วนะครับ ก็จะปิดเทอมแล้วครับ ไปกินข้าวเช้าแล้วบ่ ฮะ
บ่แล้ว
บ่
ยังมาแก้วก๋วยเตี๋ยวมากิน ข้าวเช้า
เดี๋ยวมันเที่ยงก็ได้ ก็ได้เหนียวอยู่ เดี๋ยวเที่ยง โอเคนะครับสำหรับทีนี้ก็ได้พาสมาเล่นกับยายผากันก็ สนุกสนุกนะ อยู่ติดใกล้โรงเรียนมาก็บ๊ายบายสมขอบคุณครับสม นะครับสมยายผาเนี่ยกล้องนะ กล้องนะ
ไปอยากไปให้คนเบิ่งเลย
บ๊ายบายนะยายบ๊ายบายนะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย